ตัวเดิมถ่ายเป็นภาพนิ่งก็ได้
อ่ะ
นี่ตัวเดิมนะครับทีนี้ผมจะเปลี่ยนตัวใหม่แล้ว ตัวใหม่นะเหมือน เหมือนกันนะครับ
อ่า
ครับ นี่นะครับสายก็จะประมาณนี้นะครับยาว สายนี้ก็เราก็ไปต่อ กับเข้า connector ที่เดิมนะครับ วิธีใส่นะครับ ความหน้าด้านนี้ลงนะครับด้านนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ สัมผัสอยู่กับคอยคอยแม่เหล็ก โอเค ใส่ไปแล้ว ใส่น็อตเข้าไป อืม อืม เข้าที่แล้ว อืม
อืม
อืมโอเคครับรอเลื่อนนิดนึงนะครับนานๆรื้อทีนะครับไม่ได้รื้อบ่อย ใส่เข้าไป
อืม
พร้อมยัง
อ่า
ครับนี่นี่เซ็นเซอร์ตัวเก่านะครับตัวที่เสีย
อืม
ครับ เวลาซื้อนะครับดูรุ่นนะครับให้ตรงนะครับ
อืม
แต่ละรุ่นนะครับหน้าตาก็ไม่เหมือนกันนะครับซื้อมาผิดก็ใส่ผิด นี่ตัวใหม่นี่ตัวเก่านะครับ
อืม
ประกอบมอเตอร์เข้าคืน